พิเศษครับเป็นผ้าทอยกดิ้น เป็นดิ้นทองลายของปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นที่เรียกว่าลายบัวจำแรง ดิ้นยกดอกดิ้นทอง ทั้งผืนนะครับ สองเมตร แล้วก็มีผ้าพื้น สองเมตร เป็นสีแดงชาติเลย สวยสดตระการตาเลยครับ เหมาะสำหรับงานมงคลใหญ่ มีด้วยกันอยู่สองชุดนะครับ ชุดละสอง ชุดละ เก้าพันห้าร้อย บาท พร้อมส่ง ถ้ารับสองชุดมีส่วนลดพิเศษครับ ดูสิครับลวดลายเป็นยังไง ดูสิครับ สีทอง อาราอารามเลยครับ ตัดกับสีแดง โอ้สวยมากทีเดียว หมายเลข เจ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า เจ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า มีผ้าพื้นนะครับ เย็บชายมาแล้ว อีกผืนหนึ่งไม่ได้เย็บชายให้ ถ้าต้องการให้เย็บชายให้ก็ได้ ถ้าจะรับทั้งสองผืน ส่วนมากเขาไม่ค่อยเย็บกัน ช่างไปเขาก็จะตัดออกเองอยู่แล้วตรงปลายนั้นนะครับ สำหรับผ้าชุดนี้ ผ้าแบบนี้มีเฉพาะกี่เดียวนะครับ ที่อื่นไม่มี พอเป็นอันนี้เป็นผ้าคัดเกรดคัดคุณภาพในราคา เก้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งสนอกสนใจติดต่อสอบถามกันได้ครับร้านจองโฮ ศูนย์ แปด หก สี่ หก แปด หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ บันทึกหรือแอดลงไปหมายเลขนี้และไลน์จะขึ้นมานะครับ มันเป็น ไอ ดี ไลน์คนในตัวเลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ